รีวิวกล้องวงจรปิด imilab ec4 และ imilab ec 5 จะเลือกกล้องรุ่นไหนดีมาติดที่บ้าน สอง อันนี้มันต่างกันยังไง ต้องไม่พลาดครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการใช้งานกล้องวงจรปิด ec4 แหมเป็นกล้องโซลาร์เซลล์เป็นกล้องแบตเตอรี่ มีออปชั่นแผงโซลาร์เซลล์และก็ ec 5 ว่าเราจะเลือกรุ่นไหนมาติดให้เหมาะสำหรับบ้านเรา เออ ถ้าบ้านเราลักษณะพื้นที่กว้างๆติดอย่างไง พื้นที่แคบๆ ใช้ตัวไหนดี และสองตัวนี้มันต่างกันยังไงบ้าง ต้องไม่พลาดครับอ่ะเราไปดูรีวิวโดยละเอียดอ่ะอาจจะพูดมากหน่อยแต่ผมตั้งใจรีวิวโดยละเอียดมากอ่ะไปดูรีวิวการใช้แอปและการติดตั้งต่างๆ นานาครับ เนี่ยครับ imilab ec 4 นะครับนี่กล้องสวยงามตระการตา เหมาะสำหรับการติดพื้นที่แคบๆเนี่ยอันนี้หน้าบ้านเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันมุมกว้างขนาดไหน เหมาะสำหรับติดในการพื้นที่แคบๆครับ ครับวันนี้ผมจะมารีวิวกล้อง imilab ec4 และ ec 5 เนี่ย จุดที่ผมชอบของ ec 4 นะคือภาพมุมโคตรกว้างเลยอ่ะอันนี้คือภาพครับ ภาพที่ติดเนี่ยภาพหน้าบ้านเห็นปะติดมุมโคตรกว้างเลยฟิวกว้างมากเลยนะ เหมาะสำหรับการติดพื้นที่กว้างแคบๆเออ มุมเนี่ยร้อยห้าสิบองศา มันจะกว้างกว่ากล้องธรรมดาทั่วไปเอออันนี้เป็นกล้องธรรมดาทั่วไป ซึ่งกล้องธรรมดาทั่วไปมันไม่ได้ผิดอะไรนะ แต่มันไม่เหมาะสำหรับการติดมุมแคบๆเห็นปะมันจะเห็นแค่ไม่เท่าไหร่เอออันนี้เป็นกล้องธรรมดาทั่วไป อันนี้เป็นกล้อง ec 4 มุมมุมกว้างเออมุมกว้างเหมาะสำหรับการติดพื้นที่แคบๆคนเดินผ่านบ่อยๆเออแล้วก็ส่วน ec 5 จะเอามาติดแบบ ec 4 ก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามุมมันก็กว้างไม่เท่าเออ ec 5 ถ้าเกิดเอามาติดผมก็ว่ามันก็ได้มุมประมาณนี้ ฉะนั้นครับ ec 4 กล้องวงจรปิด ec 4 อะนะ imilab ec 4 อ่ะเหมาะสำหรับการติดมุมแคบๆเออที่แคบๆมันจะได้มุมกว้างเออแล้วเหมาะสำหรับการติดที่คนมันเดินผ่านบ่อยๆเนี่ยผมติดหน้าบ้านเพื่อที่เวลาคนเอาของมาส่งจะได้เห็นว่าเขามาส่งแล้วเออเนี่ยนะเห็นมาส่งแล้วเนี่ยเดินผ่านยังไงกล้องก็บันทึกอ่าส่วน ec 5 ติดไว้ตรงนี้ไว้ดูรถใครผ่านไปผ่านมาเออมุมมันก็จะได้แคบกว่า แต่มันก็ติดในพื้นที่กว้างๆมันก็โอเค จุดเด่นของ ec 5 คือเล่นในตอนมืดได้ดีมากเออเล่นในตอนมืดได้ดีมาก เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังในคลิปหน้าว่ามันดีอะไรยังไงเองเนี่ยมันเป็นประมาณนี้และ ec 5 ก็โหลดโหลดโหลดวิดีโอได้ง่ายเนี่ย มันจะแบ่งแยกเป็นหนึ่งนาที ผมชอบนะ ec 5 เนี่ยโหลดเนี่ยเก็บได้สิบห้าเนี่ยโหลดวิดีโอมันจะแบบบันทึกตลอดแต่เมมหกสิบสี่กิกก็เก็บได้ประมาณสามวันเอง มันก็กินเมมเยอะพอสมควร เพราะว่าความละเอียดมันสูงอ่า เนี่ยครับ อันนี้เป็นกล้อง imilab ec 5 ครับ กล้องรุ่นเนี้ยดีไซน์สวยงามตระการตาคล้ายหุ่นยนต์ iRobot อะไรมากเลยเนี่ย เหมาะสำหรับการติดพื้นที่ที่แบบ กลางแจ้งเนี่ยกลางกันแดดกันฝนได้เออแต่เนี่ยกันแต่ควรจะดีๆหน่อยนะ อันนี้เดี๋ยวคนขโมยกล้องไปเออกันแดดกันฝนได้ สามารถบังคับหมุนได้เออไอ ec4 มันหมุนไม่ได้ อันนี้หมุนได้ ติดตามคน ติดตามคนได้เออแต่ไอ้เรื่องติดตามคนมันไม่ได้ว้าวหรอก เพราะว่ากล้องรุ่นอื่นๆอ่ะมันก็ตามคนได้เกือบทั้งหมดเออยกเว้นไอ้รุ่นนี้ตามไม่ได้ เนี่ยไอ้กล้องอันนี้มันตามคนได้เออแล้วคนแบบที่มันชอบรีวิวกันเนาะคนเดินผ่านปุ๊บวิ่งไปวิ่งวิ่งหันตามอะไรเงี้ยแต่ตรงนั้นไม่ใช่เป็นจุดที่ผมชอบหรอก จุดที่ผมชอบคือไอ้ตรงเนี้ย ภาพมันชัดมากเลยตอนกลางคืน ระหว่างภาพ GoPro GoPro คือเนี่ยกล้อง action cam ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย มันถ่ายละเอียดนะ แต่กลางคืนแพ้ แพ้กลางคืนเนี่ยเป็นพี่ปั๊บโปเตโต้แพ้กลางคืน กลางคืนภาพแบบมืดๆแต่ไอ้ตัวเนี้ยกลางคืนภาพกว้างๆเดี๋ยวเอาไปให้ดูรีวิวเลย ว่ากลางคืนภาพมันกว้างขนาดไหน เออ เอ้ยไม่ได้ภาพมันกว้าง ภาพมันดูสว่างขนาดไหน เออ ก็อันนี้นะ ถ้าเกิดท่านต้องการติดในที่แสงน้อย กลางคืนภาพแบบชัดๆเลยเนี่ยนะ ไอ้ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ แต่ถ้าการติดในที่แคบๆ ec 5 เออ เอา EC เอ้ย ec 4 EC ec สี่ แล้วกัน ไอตัวโซลาร์เซลล์อันนี้ ec 5 ตัวนี้ผมว่าไม่เหมาะสำหรับการติดโซลาร์เซลล์เพราะว่าอะไร โซลาร์เซลล์ป่ะมันเป็น พี ไอ อาร์ sensor เนี่ย และถนนมันกว้าง ถนนมันกว้าง มันก็อาจจะตรวจจับได้แค่ตรงนี้ ฉะนั้นอ่ะอยู่อีกเลนนึง มันอาจจะไม่ตรวจจับกล้องอาจจะไม่ทำงาน เออ ขโมยเดินผ่านได้เนี่ย โซลาร์เซลล์ไม่เหมาะสำหรับการติดตรงนี้ เออ เพราะว่าเนี่ยติดตรงนี้ใช่ไหมถ้าโจรจะมา โจรมันมาโจรมันรู้ โจรมันวิ่งอีกเลนนึง อีกเลนนึงผมว่ามันไม่ตรวจจับนะ เพราะว่ามันไกลเกิน เออ มันวิ่งอีกเลนนึง ไอ้กล้อง ec 4 อ่ะ มันจะตรวจจับ มันจะบันทึกเฉพาะคนผ่านหน้ากล้องประมาณ สองถึงสาม เมตร อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นพื้นที่อย่างเงี้ยไม่เหมาะ ถ้าผมเป็นโจรนะ เนี่ยวิ่งไปอีกเลนนึงอ้อม ตบหัวปึ้งได้แล้ว แต่อันนี้ไม่รอดครับ อันนี้มันบันทึกตลอด นี่ความแตกต่างกล้องสองตัวเนาะ ก็ใช้ให้เหมาะให้ควร อ่ะมาดูความแตกต่างกันนะครับ ว่า สองตัวเนี้ยมันเหมือนและแตกต่างกันตรงไหน อันแรกครับ imilab ec 5 ec 5 เนี่ย มันใช้แอป mi home เนี่ย mi home ก็เป็นแอปเดียวกับพวกเครื่องฟอกอากาศอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ภาพ ตัวอย่างภาพก็เป็นประมาณนี้ อ่า ภาพก็คมชัดดีดีเลยล่ะ กลางคืนก็เป็นภาพสี เออ กลางคืนเป็นภาพสีที่ชัดเจนมาก เออ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าครับผมจะรีวิวไอ้ imilab ec ห้า แบบละเอียดให้ดู ว่ามันแบบว่าภาพสีขนาดแสงมืดๆเลยนะ มันยังเป็นเป็นภาพสีอะเออ ภาพสีแบบ ชัดกว่าเออ อันเนี้ยยอมรับเลยจุดเด่นของ E imilab ec ห้า ec ห้า เนี่ย ภาพสีในกลางคืนนี่สวยเนี่ยอันนี้เป็นภาพกลางคืน อันเนี้ยแสงมันอาจจะเยอะแล้ว ก่อนหน้านี้ผมบันทึกไว้ตอนที่บ้านยังไม่มีไฟเออ เดี๋ยวจะไปพาไปดู รอดูในคลิปหน้าเออจุดเด่นคือภาพสีดีไอตัวเนี้ยอ่ะส่วนอีกอันนึงครับ ec สี่ ใช้แอป imilab Home ป่ะมันชื่อแอปอะไรวะ เออ imilab Home อันแรกมี mi Home อันนี้ imilab Home เห็นปะก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า อ่า เดี๋ยวลองดูกดเข้าไปดูครับ เนี่ย ก็ดูได้ อ่า สามารถดูเหตุการณ์สดๆได้ คลิกที่นี่ป๊าบ แล้วก็วิดีโอถ่ายทอดสด เนี่ยดูมันก็จะบอกว่าถ้าเกิดเปิดดูมันจะแบตเตอรี่สั้นลง เนี่ย ก็ดูภาพสดๆ อ่า อ่ะมาดูการบันทึกครับ การบันทึก imilab ec ห้า อ่ะ ไอ้กล้องภายนอกอะนะ มันบันทึกตลอดเวลา อ่ะ มันบันทึกตลอดเวลา เนี่ย คือไม่ว่าอย่างไงมันก็จะบันทึก อ่า มันจะบันทึกตลอดเวลา เราตั้ง เราตั้งบันทึกตลอดเวลาก็ได้ หรือจะบันทึกเฉพาะคนเดินผ่านก็ได้ แต่ส่วนมากเราก็บันทึกตลอดเวลากัน เนี่ย มันจะตั้งได้ การจัดเก็บข้อมูลตรงไหนนะ เนี่ย จัดการพื้นที่ข้อมูล เนี่ย โหมดการบันทึกมันจะเลือกได้เป็นบันทึกตลอดเวลากับบันทึกตอนเคลื่อนไหว ซึ่งเราๆกันนะก็บันทึกตลอดเวลา อันนี้เมมผมใส่หกสิบกิก อ่า ใส่หกสิบกิกไปเลย จุๆหกสิบกิกใช่ปะ มันจุได้กี่วันเหรอ เดี๋ยวดูดิ มันมีให้ผมเลือกถึงวันไหนเนี่ย สิบห้าดูดิ มันก็จุได้สี่วันหรือเปล่า เออ ขนาดใส่หกสิบกิกนะเนี่ย จุได้สี่วัน ข้อเสียของการบันทึกตลอดเวลาคือโคตรเปลืองเมม เออเนี่ย บันทึกได้สี่วัน วันที่สิบห้าเนี่ย สิบสี่ไม่มีแล้ว สิบห้าตอนแปดโมงเช้า อ่ะ สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็วันที่อัดอยู่ สิบแปด อ่า คือขนาดใส่หกสิบสี่กิกยังบันทึกได้ประมาณสามวัน สี่วัน อ่า มันก็เป็นข้อดีข้อเสียเนาะ ส่วน mi home ครับ มันจะบันทึกเฉพาะคนเดินผ่าน เออ คนเดินผ่าน มันจะมีเซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์ พี ไอ อาร์ คนเดินผ่านแล้วปุ๊บ กล้องจะถึงทำงาน เออ คนเดินผ่านกล้องจะถึงทำงาน อ่ะ เรามาดูบันทึกย้อนหลังตรงไหนวะ <laughs> เนี่ยดูกิจกรรมอ่ะ จะดูย้อนหลังของมันเนี่ย มันจะดูแบบแปลกๆนิดนึงนะ มันจะดูได้เฉพาะคนเดินผ่านเนาะ มันจะไม่ได้เป็นเส้นไทม์ไลน์อย่างเงี้ย ไอ้ mi home ec ห้า มันจะเป็นไทม์ไลน์ให้เราลาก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  ส่วน ec สี่ เนี่ย มันจะเป็น มันจะเป็นไอ้เส้นมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยกิจกรรมเป็นภาพแล้วเราก็คลิกเข้าไปดูเนี่ยอันนี้มีไปรษณีย์ขนของอ่า เนี่ย อันนี้มีไอ้หนวดขนของอ่า หรือเนี่ยเลือกดูได้ครับมันเลือกวันที่ยังไงวะเนี่ย อ่าไม่ได้ดูนี่ผมดูก่อน เลือกวันที่ไงวะอ๋อนี่เหตุการณ์เลือกวันที่ตรงนี้ข้างบนหัวมุมเห็นปะข้อดีของการบันทึกอย่างเงี้ย คือมันสามารถ เซฟไว้ได้หลายวันเนี่ย เก็บภาพตั้งแต่วันที่สอง อันนี้เก็บภาพไว้ตั้งแต่วันที่สองเออ เนี่ย คือมันบันทึกมันบันทึกได้เป็นครึ่งเดือนน่ะแต่ก็จะมีเฉพาะเหตุการณ์ที่คนเดินผ่านนะ คนไม่เดินผ่านมันก็ไม่บันทึกมันจะมี พี ไอ อาร์ sensor เออเขาเรียกว่า พี ไอ อาร์ sensor เนี่ย อันนี้เห็นปะขี่รถมาอย่างซิ่งเลยโหดูแมสอย่างแดงอะทรงอย่างแบดนะ เนี่ยขี่บ้าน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 ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไปน่ะของกินกินจนอ้วนแล้วไม่ออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นประมาณเนี้ยมันบันทึกด้วย พี ไอ อาร์ sensor อ่า พี ไอ อาร์ sensor เดินผ่านปุ๊บจะบันทึก เมมเหรออ่ะเรื่องการบันทึกครับไอ้ ec ห้า เนี่ย ec ห้า กล้องมันใส่กับ เมมมันใส่กับกล้องโดยตรงมันจะถูกบันทึกที่กล้องอ่า ส่วน ec สี่ เมมไม่มี ใส่ที่กล้องแต่จะใส่ที่ hub hub คืออะไรสยะสลามชอบงับคุณไม่ใช่ คือมันจะแยกเป็นกล้องกับ hub hub เป็นพื้นที่เก็บข้อมูลเออคือกล้องอ่ะมันจะส่งสัญญาณมาที่ hub แล้วให้ hub เก็บข้อมูลอ่าหนึ่ง hub หนึ่งตัวสามารถรองรับกล้องได้หลายอันเนี่ยเนี่ยปะมันจะมี imilab ec สี่ กับ กับ imilab Smart Hub Hub เนี่ยสามารถเพิ่มเพิ่มกล้องได้อ่าเห็นปะดู เพิ่มกล้องได้มันได้สี่หรือห้าตัวนี่แหละอืมแต่เวลาดูภาพอ่ะเราคลิกที่กล้องตรงนี้เออคลิกที่กล้องแต่เวลาจะดูเมมอ่ะคลิกที่ hub มันจะแบบแอบงงๆหน่อยถ้าเกิดใครไม่เคยเล่นนะความจำเห็นปะ ความจำตอนนี้ hub ใส่ได้ เฮ้ยเห็นปะ <laughs> อ๋อแสดงว่าวันที่สองครับเป็นวันที่ผม ผมเพิ่งอันนั้นอะ เพิ่งเก็บข้อมูลเพิ่งใช้เพิ่งติดตั้งกล้องเออเห็นปะความจำน่ะใส่มาครึ่งเดือนแล้ว ใส่มาครึ่งเดือนแล้วใช้ไปแค่สองกิกเองเออก็น่าจะดูย้อนหลังได้เป็นปีๆนะ แต่ก็เป็นปีๆที่แบบว่าการเคลื่อนไหวเท่านั้น ก็การติดตั้งควรติดตั้งในที่ที่มีการเคลื่อนไหวเยอะๆมันจะได้บันทึกบ่อยๆอย่างผมอะติดตั้งหน้าบ้านเห็นปะติดตั้งหน้าบ้านเพราะว่าหน้าบ้านยังไงมันก็มีคนผ่านเข้าออกอยากจะรู้ไงว่าใครผ่านเข้าออกแต่การติดตั้งกล้องอันเนี้ย เนี่ย ติดตั้ง เอาไอ้อันเนี้ยมาติดอันเนี้ยบางครั้งอ่ะอย่าลืมว่า ec4 มันใช้ พี ไอ อาร์ บางครั้งมันขี่อยู่อีกเลนนึงเซ็นเซอร์มันตรวจจับไม่เจอมันก็ไม่บันทึกเออ เนี่ยโจรมันอยู่อีกเลนนึงมันก็รอดพ้นจากการบันทึกได้ ec4 อ่ะควรติดในที่ที่ในมุมที่อับเออเพราะว่ามุมมันกว้างเนี่ยมุมมันกว้าง เนี่ยอันนี้เป็น ec4 มุมมันกว้างมากเลยนะเออ ติดในที่ที่อับแล้วก็คนเดินผ่านบ่อยๆเออเนี่ยดูวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ วันหนึ่งอ่ะเมื่อวานแล้วกัน เมื่อวานวันที่สิบเจ็ดอ่ะสิบเจ็ดเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยสี่ทุ่มเนี่ยเห็นปะสี่ทุ่มผมเดินผ่านเนี่ยสี่ทุ่ม มันจะบันทึกเฉพาะเหตุการณ์สำคัญซึ่งมันโอ้โหถอดเสื้อด้วยล้อหล่อ เนี่ยมันจะบันทึกเหตุการณ์เฉพาะเหตุการณ์ที่สำคัญเออมันจะบันทึกเหตุการณ์ที่สำคัญ เนี่ยเห็นปะอันนี้เขามาส่งน้ำ เนี่ยจะดูไกลอยู่นะเห็นว่าเขามาส่งน้ำอยู่ไกลๆก็บันทึกมุมมันโคตรแคบเลยเออ คือบันทึกเนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ปวนเปียนอยู่หน้าบ้านทั้งวัน เนี่ยมันเหมาะสำหรับการติดหน้าบ้านมากเลยนะเวลาของมาส่งอะไรอย่างเงี้ย พี่ฟงพี่แฟดพี่เคอรี่แครี่มาส่งมันจะได้เห็น ว่ามีคนอันนั้นนะเออ เนี่ยประมาณนี้ครับ แล้วก็ความแตกต่างเรื่องมุมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ความแตกต่างก็ประมาณนี้ นอกนั้นก็จะคล้ายๆกันนะ